จริงๆวันนี้มันต้องเป็นคอนเทนต์โรงแรมถูกโรงแรมแพงแต่แต่แต่เราไปเจอเหตุการณ์บางอย่างซึ่งบอกว่าพีคมากๆจนเดือดร้อนกันทั้งตำบลไปดูเลยว่ามันคืออะไร
ไอ้เงี้ย
สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่สร้างรายได้จากการเทรดนะครับ คุณต้องรู้ไว้ว่าโดยปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่ใช้เวลาเป็นปีนะครับ กว่าจะเริ่มสร้างกำไรจากการเทรดได้ ก่อนหน้านั้นเสียอย่างเดียวครับ แต่ถ้าคุณรู้จักซิกซี่นะครับ แค่หนึ่งนาทีก็สามารถทำกำไรได้แล้วครับ เชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวผมทดลองใช้ให้ดู และตอนนี้นะครับ ทดลองใช้ฟรีนะครับ เดี๋ยวนี้มาเทรดกันในคอมพิวเตอร์นะครับ มาครับ สัญญาณมาที่คู่ จี ยู นะครับนี่ ด้านบนด้านบน จี ยู นะครับผมก็ใส่ยอดเงินร้อยเลยไม้นี้เจ็ดร้อยบาท ดูดิสัญญาณหนึ่งนาทีเขาจะแม่นหรือเปล่า อ่ะกดลงไปเลยครับเจ็ดร้อยบาทไม้นี้ แล้วก็รอแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับ รู้ผลไม่ต้องชักช้าหนึ่งนาทีเท่านั้น โอเคโอเค สวยเห็นไหมสวยเลยสวยเลย มาเตรียมตัวนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวยงาม ไม้นี้กำไรไปห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทครับ นี่นะหนึ่งนาทีเองนะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ พักเที่ยงกินข้าวเนี่ยมากดเนี่ยแป๊บเดียวได้แล้วหนึ่งนาทีรู้ผล วันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเทรดสักสามไม้เนี่ยก็สบายแล้วเห็นไหมเอากำไรไปใช้ชีวิตต่อได้แล้ว สัญญาณมาตลอดทั้งวันนะครับ ไม่ต้องรอนานเลย ไม่ต้องมีทุนเยอะก็เล่นได้ เห็นไหมพอร์ตนี้ผมทุนหลักพันเองก็เล่นได้แล้ว ถ้าคุณคิดว่าคุณยังใช้ไม่เป็นเนี่ยเขามีไลฟ์สดสอนให้ความรู้พาเทรดทุกวันฟรีนะครับในกลุ่มไม่มีค่าใช้จ่าย แค่คุณเข้ากลุ่มไปแล้วก็เปิดพอร์ตกับ แปดเอ็กซ์ แค่นั้นเอง กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ห้ามพลาดนะผมบอกเลยว่าสัญญาณตัวเนี้ยไม่รู้เขาจะให้ใช้ฟรีนานไปถึงเมื่อไหร่นะ ตอนนี้เรามีโอกาสแล้วเราต้องคว้าไว้นะครับ ไปครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปกำไรทุกคนแน่นอน เจอกัน
อ้าววันนี้ที่เราหิ้วกระเป๋ากันมาอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราพาคุณไปใช้ชีวิตในกรุงเทพหลักสิบบาทกับหลักหมื่นบาท
อ๋อ อ๋อ มักบอ
โคตรมัน
วันนี้เราจะมาโอนอยออกแบ่งทีมทีมหนึ่งได้นอนโรงแรมแพงอีกทีมหนึ่งได้นอนโรงแรมถูก
อ๋อ
โดยที่โรงแรมถูกเดียวหาได้ในราคาคืนละสี่สิบบาท
ดีมาก
ห้องใต้ทางด่วนกูดีกว่ามั้ง
มันมีอะไรอย่าเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้เอาเอายังไม่มีได้ไงเขาไปหา
สี่สิบบาท
ไอ้เหี้ย
มา
มึงคิดว่ามันจะมีเหรอไอ้คือละสี่สิบบาทมึงบ้าบอ
รู้ดิ มันยังไม่ไปพิสูจน์ดิไม่บอกเขาเขาก็ไม่ตื่นเต้นดิพักอ่ะทำไมเขาลุ้นก่อนไอ้เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมี
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหลักฐานให้ดูก่อนว่าเยลจองเรียบร้อยแล้ว
ขวา มี เขาจองมาไม่มีได้ไง
ไม่มี
การจองของท่านเรียบร้อยแล้วราคาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนอนได้สามคน
เห็นไหมจ่ายตังค์เรียบร้อย เออเห็นไหม
ก็คนละสี่สิบบาท
เออเห็นไหม
คนละสี่สิบบาท
จะดีเหรอวะจะดีเหรอวะ
ส่วนอีกทีมหนึ่งจะได้นอนโรงแรมหลักพันบาทเดียว เราจะมาดู ว่าโรงแรมหลักสิบกับหลักพันมันต่างกันขนาดไหนโอนอยออกก่อนมาโอนอยออกก่อนโอนอย
ตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อปสี่คนในโรงแรมแพง มึงอะไรไม่ใช่ไม่ใช่มันมือสกปรก
สามคนนอนโรงแรมถูกสี่คนนอนโรงแรมแพง
ก็เราไงโรงแรมถูกไง
ใช่ไง
เรา
เราแพง
อันเนี้ยนะขาวนะสีเหรอ
ไป
ตัวท็อปตัวท็อปไปไปไปนี่เอานี่เอานี่เอามาไปเอา
อย่าทำกับฉันอย่างนี้
ก็ยินดีด้วยนะคะสามท่านกับโรงแรมสี่สิบบาทค่ะ ส่วนของเราหลักพันเดี๋ยวเราไปจองกันที่
อะไรก็ได้
ไป
เฮ้ยมาอยู่ใกล้กันทำไมเนี่ย ฮะ
มึงอะไร
โอ้โห เนี่ยป่าป่าถ้าอยู่ห่างผมมันก็ไม่โดนแล้ว
ดวงไม่ดีมึงมึงอย่าไหม
เออ
โอ้โห
ดวงไม่ดี
ให้กูตกมากับหามึงด้วย
ฝากอะไรถึงพวกที่นอนโรงแรมถูกไหมคะ
โถ โถ บอกเลยครับโรงแรมคืนละสี่สิบคุณก็คิดดูเอาแล้วกันอาจจะมีหมอนใบเดียวก็ได้
ฝากอะไรถึงคนที่นอนโรงแรมแพงไหมคะ
ไม่ พี่ยังบ่นพี่ยังบอกว่ารู้ชะตากรรมทริปที่แล้วไปนอนแทนเมียทริปนี้ต้องไปนอนแทนพ่อ
ทริปนี้จะโดนนอนแทนพ่อเหรอ
กูคงไม่ได้ดีใจ กูรอบที่แล้วเมียกูโอนออกโรงแรมผี กูก็ไปแทน
พี่ไม่ได้พี่ต้องส่งให้ผัวพี่ไม่ได้ไม่ได้อ่ะโอเคไอ้ยิ้มไปแทน
พ่อกูอีก กูนี่แบกเดอะแบกครอบครัว
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด
เอาแล้วถ้าสมมติว่ากูกูได้นอนโรงแรมถูกนอนแทนกูวะ
กูต้องไป
ไอ้เหี้ยที่หลังไม่ต้องเอาได้ออกของมึงอะรอโดนไอ้เหี้ย
อ่ะพี่ฝากอะไรถึงคนที่ได้นอนโรงแรมแพงไหม
ก็สนุกสุขสันต์ไปด้วยกันนะครับรับรองว่าต้องมีอะไรแน่นอน
อ่ะไปไปไป โอ้
ฮะ
ยิ้มบอกว่าวันหลังไม่ต้องโอนอยออกหรอกไม่ว่าพ่อได้หรือกูได้เดี๋ยวมันก็ต้องไปนอนแทนอยู่ดี
เอาเหรอพ่อใช้อำนาจเหรอ
พ่อชอบใช้อำนาจ
ไปเดี๋ยวไปเจอกันจังหวัดอะไรตัว
น่าจะสุพรรณไหม
สุพรรณบุรีไป
เนี่ยวัดไผ่ลงวัว
วัดไผ่อ๋อนอนรับวัดไผ่ลงวัว ได้เลยเดี๋ยวไปดูไปดูรูปปั้นพี่สำราญก่อน
Three hours later.
โอ้ มึง มึงมึงไปไหนเนี่ยทำไมทางมันติดจังวะ
ราคาสี่สิบมึงจะให้มีทางดีๆไปได้ไงล่ะ
โอ้โห
ไม่จริงๆอ่ะคือละสามสิบหกบาทนะอันนี้รวมภาษีเลยสิ
รวมแวตแล้ว
เผลอๆจะห้องน้ำรวมเอาด้วยห้องน้ำเขาเรียกเป็นบล็อกหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
พ่อนอนกูไม่นอน
ไม่รู้ว่าเขาชอบกูกูอยู่ปะเนี่ย
ต้องมีคนเสียสละ
เฮ้ย
ลูกชายลูกชาย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอำนาจมืด
ตอนนี้มาแล้วยิ้ม
อ่า
รู้ว่า
มันไม่อยากให้พ่อไปลำบาก
ลูกชายไม่ยอมพ่อลำบาก
ใช่ พ่อรู้นิสัยพ่อ
จะไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบาก
ออกสักวันว่าฝากพ่อไว้กูดิ เมียออเดอร์ออกแพ้ใครนอน
ผม
พ่อออเดอร์ออกแพ้ใครนอน
ผม
น้องสาวออเดอร์ออกแพ้ใครนอนเออทีหลังไม่ต้องออเดอร์ออก ทีหลังมึงไม่ต้องออเดอร์ออกอยู่เฉย
พ่อไม่อยากเอาเปรียบมันหรอกแต่มันบังคับพ่อบอกไม่ได้
ใช่ไหมเขาเป็นห่วงพ่อเดี๋ยวพ่อเป็นอะไรไป
นี่มึงเสนอตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ลูกรักลูกรักลูกรัก
พ่อมึงเฉยจัดนาทีถึงนะในแบบ
ห้าสิบเก้าเนี่ย
โอ้
สุพรรณ
อ่ะเดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบขับก่อน
เย้ไปเดินทางกันต่อ
ชาติ
ว่าไง
พี่ชาติพี่ชาติไปนอนคืนละสี่สิบบาทแทนพี่สำราญปะ
ไม่อ่ะ
เฮ้ย
โซ่ไม่ได้นะขวาออกไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ชอบหนีเมียกู
ไปเข้าไป
นี่มันบอกอีกแปดนาทีถึงแถวนี้ยังไม่เห็นมีโรงแรมเลยนะ
ต้องขับไปเรื่อยดีไม่ถึงมีมีมีมันเป็น feel รีสอร์ท
feel รีสอร์ทนะ
เออ feel รีสอร์ท
เห็นไม่จะบอกกุ้ง
มันจะเป็นแบบว่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องเปล่าเขาหน้าหรือเปล่า
มีมีมันเป็นแบบโฮมสเตย์อ่ะ
One hour later.
อ่าอีกห้านาทีจะถึงแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ป้าแถวนี้เขามีที่พักตรงไหนไหมครับ
ไม่มีนะดู
เสียงป้าทำไมเสียงป้า
ห้ากิโลป่ะ
หรือว่า
ประมาณสี่สี่กิโล
เฮ้ยข้างหน้านั่นแน่
นี่หรือเปล่านะ
มีแท้งน้ำ
เออยอดแทง
ตอนนี้ตอนนี้หน้าทุกคนเริ่มคิ้วขมวดกันหมดแล้ว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวสักชามนึงนี่
บรรยากาศ
กี่กิโลเนี่ย
เก่าอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่ไว้ใจเท่าไหร่เลย
จะถึงแล้วเนี่ยพาแล้วแน่เลย
ไอ้เหี้ยนั่นแน่เลย
มาฟ้าแหละ
วัดความดันในใจเต้นตุ้ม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 เลยน่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
เนี่ยเหรอหลังฟ้าเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่อีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้ว
ก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจอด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 
เนี่ยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เนี่ย
ซ้ายมือ
เดี๋ยว
จริงจริงจริงไอ้มันจอดตรงนี้เนี่ย
แกล้งวะเนี่ย
เนี่ย
เออใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ฝั่ง
ไหนวะ
นู่น
โรงแรมห้าสิบบาทอยู่ตรงไหน
ไง
ตรงเป๊ะเลยเนี่ยมาเขาจะหาโกหกเนี่ย
อ่ะลงพี่พ่อลงอ่ะลงลงลงเร็ว
ไป
ไหนอ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่าไปดีดิ
มาพ่อมา
เหมือนมันไม่ใช่เลย
บอกว่าเขาจะเสียสละ
ไม่เป็นไรพ่อลงมาก่อน
ไอ้เหี้ยไหนวะ
บ้านเขามั่วซั่ว
แต่เราไปถามคนเดี๋ยวนะมันไม่เห็น
ถามใครอ่ะ
ไม่ทุกคน
ถ้าไปหน่อยก็เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ
เออไปถามผู้ใหญ่บ้านไหม
ไม่ทุกคนเอาจริงๆนะมันไม่เหมือนรูปที่อยู่ในในใน
ก็นี่แหละ
แอปเลยอ่ะ
นี่แหละเออนี่แหละเป็นโฮมสเตย์นี่ไง
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอวะ น่าจะใช่แหละ
ส่งมาหน่อย
ไหนไหน ไอไอไอคนหาบ้านก็เครียด ตรงอย่างกับเขารหัสอังกฤษ
เฮ้ยมึงมั่วปะเนี่ย
เอารูปขึ้นให้ดูเลย
เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
โดนใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วแค่ถนนก็ต่างประเทศไล่เป็นไร ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วติดฮาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ติดตลกปะเนี่ย
มึงติดตลกเกินไปอ่ะ
โทรศัพท์อ่ะโทรโทรหา
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ
โดนแล้ว
เนี่ย บวกสามสาม
เดี๋ยวลูกไม่มีรูปเหมือนเลยแถวเนี้ยบวกสามสามมันไม่ใช่เบอร์โทรในประเทศเราไม่ใช่หรอวะ
เออเขาคนต่างประเทศ
บ้านเราบวกหกหก
เออ
อันนี้เจ้าของเขาเป็นคนต่างประเทศ
บ้านเราบวกหกหกไอ้สัตว์
แล้วพี่โทรยังไงติดละเยว
พี่ลองกดโทรดูก่อนก็ได้
เยวตลกไหมเนี่ยลูก
ตายห่าแล้ว
อันนี้คัดก็ไหน
เนี่ยบวกสามสามเนี่ย
ไอ้บวก
โทรไม่ได้บวกสามสามกดไม่ได้
มันต้องการเป็นอะไร
อะไรแต่ลองกดนี้มันจะขึ้นเป็นแล้วบวกสามสาม
แปดสี่สอง
มึงทำคลิปเหี้ยอะไรกันเนี่ย เฮ้ยติดด้วยวะ
ติดว่ะไอ้เหี้ยฝรั่งเศส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้แม่
ฝรั่งเศสไอ้สัส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสปีใหม่
ไอ้มันขึ้นฝรั่งเศสจริงๆนะ
เออมันคือฝรั่งเศส
ใช่แล้ว
ถามป้าไหมล่ะ
เออป้ามีใครอยู่ไหม
นี่แหละหลังนี้แหละเขาเจ้าของเดียวกัน
ถามป้าดูไหม
แล้วกูต้องโทรไปถึงฝรั่งเศสเหรอแล้วเขาจะบอกว่ากุญแจอยู่ตรงนี้นะคะอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
คนรีวิวดีเลิศนะเว้ยสองร้อยหกสิบแปดรายการเนี่ยจองเต็นท์สิบห้าสำหรับหมู่คณะเนี่ย
อ๋อได้ห้าดาวด้วย
แต่คน
เยอรมันหมดเลยนะ มึงดูดิ
ไปพ่อเขาไปดิ เขาเขาไปเลย
โดนลูกซองไงเดินไปขี่แฝดเข้าไปโดนปืน
เดี๋ยวเราลองถามถามคน
ไอสัตว์
มันไม่มีคน
อ่ะ เดี๋ยวมึงดูเบอร์ขึ้นนะเวลาโทรนะเห็นยัง
นี่ไงเอามือออกมือออก
ฝรั่งเศส
โอเคฝรั่งเศสเห็นแล้วอ๋อ
ป้าป้าอยู่ตรงนู้นเราไปถามป้า
ไหน
ป้าบอกเมื่อก่อนมันก็อยู่อย่างเงี้ยลูกตอนนี้เขาย้ายไปฝรั่งเศสย้ายไปแบบยกที่ดินไปเลย
ไอ้เหี้ยยังมามาบอกว่าอันนี้แกล้งเหรอกู
จองมาก็มานอน
ดูสิกูจองแล้วเดี๋ยวกูจ่ายตังค์แล้ว
จองเหี้ยอะไรเนี่ยกูโทรไปมาติดฝรั่งเศส
ได้ขอขอแผนที่อีกที
เนี่ยมันชื่อว่า The Genius Camping นะเว้ยอันเนี้ยเดี๋ยวเรากดอันนี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ประเทศไทยแล้ว
เนี่ยที่อยู่บางตะเถนเนี่ย
เฮ้ยรถมาเยอะว่ะสงสัยเขามามามา
บ้านไผ่ดงวัวใช่ปะ
นี่ไงมีเน็ตไฟเบอร์มาด้วย เอ เอส นี่ไงมาที่เดียวกันมาตินเน็ต
ที่ผ่านแล้ว
เอาโทรกลับมา
เฮ้ย
ตังหายว่าบัญชีเลย
เฮ้ยมันไม่มีอยู่แล้ว ตังหายว่าบัญชีเลยตายแล้ว
มึงดูปากกูไว้นะ
ไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยโบกดิ
นี่ไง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 
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แถวนี้มันมีโรงแรมปะ พอดีจองโรงแรมมาแล้วมันมาปักหมุดตรงเนี้ย
โรงแรมอะไรครับพี่จอย
ไอ้ Genius Camping Genius Camping
เดี๋ยวพี่ นี่คืนละร้อยยี่สิบบาทอ่ะ
ใช่คืนละร้อยยี่สิบ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แต่ผม
ไอ้ตรงไอ้ตรงกลางนานี่คือไม่ได้ไอ้นี่ใช่ปะไม่ได้กางเต็นท์ใช่ปะ
ไม่ได้กาง
เอาเป็นโรงแรมเหรอคะ
มันเป็นไอ้ร้านอาหารครับแล้วเขาจะมี
แต่ไม่ใช่คืนละสี่สิบบาท
ไม่มีนะครับ
แล้วเสียตังค์มาแล้วด้วย
แล้วมันปัก
แล้วมันปักมาตรงนี้เจอทุ่งนา หาไม่เจอเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มันปักหลังนั้นจริง
เห็นไหมตรงตรงหมุดตรง
ไม่ใช่
ฝั่งนู้นด้วย
ไม่ตรงเหรอ
เอาหมุดเราคือฝั่งนู้นเหรอ
เนี่ยมีคลองเนี่ยมีคลอง มันปักอยู่ในคลอง
อยู่
ครับ ผม ผมหลง พี่เป็นเจ้าของรีสอร์ทใช่ไหม
ผมตามหารีสอร์ท
รีสอร์ทคืนละสี่สิบบาท สวัสดีครับตอนเนี้ย
ผมตามหารีสอร์ทอยู่
เนี่ย The Genius Camping เนี่ยแล้วผมมาเจอทุ่งนาแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
แล้วรีวิวแล้วรีวิวเป็นของคนเยอรมันหมดเลย
เอาไปขึ้นรถเขาไปสิ
พี่พี่พาผมไปรีสอร์ทนี่หน่อย
ขึ้นรถเลย
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นรถพี่เขาไปดิ
ขึ้นรถเลย
ไปไหนล่ะแค่นี้กูหลงไม่พอเลย
ไม่ใช่ไอเยียวอัม
เหรอ
เนี่ยเน็ตเขาก็มาติดให้แล้ว
เออ
มึงจะเซอร์ไพรส์บ้านใหม่ซื้ออะไรก็บอกไปดิบ้านกลางนาอะไรอ่ะ
พ่อแปลงแปลงนี้เป็นของพ่อพ่อลงมากิ้งเกือกได้เลยเดี๋ยวซื้อให้ เอาจริง
เดี๋ยวกูมาติดคุกตอนแก่
เห็นนี่ไหม
เห็น
เอาเดี๋ยวขึ้นรูปที่กูดูไว้ให้
เป็นแบบสไตล์ฝรั่งใช่ไหม
ใช่
เขาเขียนว่าปิดปิดถาวร
ปิดไม่ได้หรอ โถใส่มาไม่ทันเมื่อวานเปิดอยู่เลย
ผ่านอะไรเดี๋ยวกูอยากรู้มากเลย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าบอกชื่อแอปไม่ได้แล้วกัน
ดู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 ที่พักเลย เฮ้ยแต่ต้องระวังนะไอ้ booking ผีอันเนี้ยมันมันมีคนโดนหลายเคสแล้วนะแล้วแล้วมันไม่ได้ถูกอย่างเรานะ
ใช่
เห็นบางคนโดนกันทีแปดร้อยถึงพันเลยนะ
ดูดี
อ่ะก็เดี๋ยวเยลขึ้นชื่อที่พักอันนี้ไว้เยลคิดว่าเขาน่าจะโกงจริงๆ
อะไร
สภาพนี้มึงยังไม่เชื่อ
คือละสี่สิบ อันเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาน่าจะดึงโปรไฟล์
เปิดเล่นๆก็ได้
ที่อื่นอ่ะมาปักหมุดไว้แล้วก็เปิด booking
งั้นเราก็ทำก็ได้เปิดโรงแรม
ไอ้หากินง่ายว่ะคนสมัยเนี้ย
คิดดูดิ
โอนเงินเข้าบัญชีอะไร
ฮะมันมัน
อาทิตย์ตักสินอะไรอ่ะ
ไอ้อาทิตย์เหรอ
ก็เอาง่ายๆนะว่าคิดดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเขารับร้อยยี่สิบสักสิบคนเขาก็ได้วันละพัน
แต่จะมีใครกล้าจองมาร้อยยี่สิบเนาะ
แล้วมันเขียนว่าสนามบินที่ใกล้ที่สุดคือสนามบินนานาชาติดอนเมือง
มั่วไปหมด
ห่างจากเดอะจีเนียเจ็ดสิบโล
มั่วไปหมด
ถูกถูกอันนี้ถูกนะเจ็ดสิบโลไปดอนเมือง
ถูกเหรอ
ใช่ระยะทางมาพอแล้ว
แต่คนที่รีวิวก็คือ
มิสเตอร์
อิสมิเกะ
อิกาซิโอ อิกาซิโออ่าอยู่บ้านอยู่อิตาลีสถานที่สะอาดเรียบง่ายสงบ
แล้วงี้เอาไง
สงบจริง
แล้วก็
ก็คงต้องไป เอาเป็นว่าคลิปนี้กลายเป็นคลิปพวกกูโดนโกงพวกกูโดนโกงพวกกูโดนโกงไปแล้วกัน
โทรไปหานายเดเนียลก่อนไหม
เจ็บที่ต้องพูดมันออกไป
พวกกูโดนโกง
คลิปมิจฉาชีพ
ไอสัตว์ร้อยร้อยยี่สิบก็เป็นเรื่องได้อะดูดิอ่ะ
เป็นมิจฉาเป็นมิจฉา
ที่โดนน้อยอะ
ไอ้ร้อยยี่สิบไปเท่าไหร่ไอ้สัตว์น้ำมันไปกลับพันหนึ่ง
จริงๆก็ได้กลิ่นแหม่งๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่ากูทักไปหาเขาแล้วเขาไม่ตอบกูเลย
จริงๆมันมีกลิ่นตุตุทำแม่งทำแม่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่เราอยากลองอยากพิสูจน์อยากได้คอนเทนต์ไงว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าก็เลยมา
จริงๆเลยไม่กล้ามาตอนกลางคืนไง
เฮ้ยแต่จริง booking ผี
เฮ้ยหน้ามากลางคืนว่าโคตรตลกเลย
จะโดนแทงมาเลย
โคตรตลกเลยยืนงงๆอยู่เลย
ใครมาดักเราอ่ะ
อันนี้เยอะทักไปแล้วว่าสวัสดีค่ะจองที่พักไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ไม่ตอบตอบ
โอ้แต่เอาจริง booking ผี
เฮ้ยเราทำอย่างนี้บ้างเหรอไหมเงินแม่งเข้าดีนะเว้ย
แต่สุดท้าย
ทำอะไรก็ไม่ได้
จะโดนแจ้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ
เราเอาไง
กลับเนี่ย
ก็ไปโรงแรมหรู
เอาไปด้วยกันหมดเลยเหรอ
เออ
เออก็ต้องงั้นแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้แกล้งเลยใช่ไหม
มึงเห็นกูแกล้งไหมล่ะ
จองมาจริง
กูเห็นมึงแกล้งแต่บ้านกูนึกว่ามึงรู้
มึงเห็นกูแกล้งปะล่ะอ่ะก็มึงเห็นกูจองอยู่เนี่ย
เฮ้ยแต่มันเดอะเดอะจีเนียสแคมปิ้งมันตั้งตรงนี้จริงนะ
ตามหมุดไปอยู่ตรงนี้เว้ย
อารมณ์เสีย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 
อ่ะก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะคะเพราะว่าหรือว่าหลายๆคนอาจจะสะใจ หลายคนอาจจะสะใจว่าเออพวกเราโดนโกงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอยากรู้เนาะว่าเขามีอย่างนี้เยอะเปล่าเผื่อมีคนโดนหลอกมาเยอะไง
เออ
แล้วเขาต้องติดต่อใครนะ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่าผู้ใหญ่บ้านรู้ไหมครับว่าแถวเนี้ยมีมีรีสอร์ทเปิด
ถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่
ไปหาเมียผู้ใหญ่
ถ้าเมียผู้ใหญ่ไม่อยู่
ลูกผู้ใหญ่
จะหายได้อะ
บ้านผู้ใหญ่
ถึงบ้านผู้ใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งพี่หน่องไปเจรจาวันนี้พวกหนูจองโรงแรมจากแอปพลิเคชันมาแล้วก็มาปักหมุดตรงนี้พ่อแล้วมันไม่มีไม่มีไม่มีโรงแรมอยู่อ่ะ
ที่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรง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 ไร่ผักบุ้งครับพ่อ
มีคนโดนโกงบ่อยไหมคะพ่อ
อ๋อไม่มีใครกล้าจองมาดิ
แปลว่าเยอะคนแรกสิเนี่ย
เขาเพิ่งเปิดครับ
ตั้งไม่เสร็จ
ก็คงโดนแล้วล่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าไม่มีใครกล้าจองมาดิเราเรากล้าจอง
นี่นี่นี่เราถามคนพื้นที่สุดแล้วคือพ่อผู้ใหญ่เนี่ยต้องรู้ทุกจุดอยู่แล้ว
ใช่ไม่มี
ยาวยาววันนี้ยาว
ยาว
มีเรื่องแน่นอน
ร้อยยี่สิบยาว
ตอนนี้เดี๋ยวไหนๆมันใกล้วัดไผ่ลงวัวนะเดี๋ยวบอกไม่เคยมาอยากมานานแล้วก็เดี๋ยวไปไปดูหน่อยไปดูพวกเพื่อนพี่สำราญไหนๆก็ไปแล้วอะแวะวัดไผ่ลงวัวให้หน่อยไปแถวๆนี้
มากันนะครับเดอะจีเนียน
เจเนียนแคมปิ้ง
ดีผักบุ้งเด็ด
เอาจริงคืออย่าจองนะมันโกงจริงๆก็ต้องดูให้ดีๆแอปพวกนี้ราคาถูกๆเนี่ยน่ากลัวแต่นี้เรากล้าไงว่าเราจะทำทุกคนนี้
ถูกตั้งอยู่ตรงนี้ครับอาจจะเป็นโลกคู่ขนานก็ได้พวกมึงมองไม่เห็นเอง
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นประตูมิติหรือเปล่า
Seven hours later.
ลงมาดูสิ่งที่มึงทำอ่ะมึงต้องเจออะไรตอนโตอ่ะไอ้ไม่ตอนตายอ่ะดูไว้กินเหล้ากินยา
ดี
คลิปโรงแรมถูก วี เอส โรงแรมแพงมามันกลายเป็นนี้วะ
มาเดินวัดซะแล้ว
กูอยู่สถานที่พวกนี้แล้วพวกกูจะคิดได้เหรอ
ไม่ได้ด้วยเหรอ
เผื่อมึงคิดได้ไม่ได้เหรอเผื่อพี่สำรานกลับไปเลิกกินเหล้า
เผื่อกลับใจได้เลิกกินเหล้า
ไม่มีทางอ่ะ
ไม่ทางไม่ทาง
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ข้างล่างอ่ะพี่สำรานข้างล่างอ่ะกระทามใหญ่ต้มเหล้าเลี้ยงแม่งต้มเหล้าเลี้ยงแม่ง
ต้มเหล้าเดือดขาย
ข้างล่างรวยเออ
Later.
บนถ่ายคลิปสำราญนะดูนะเนี่ยยังไม่ออกมานะจีบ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 นะบนโอ้โหเดี๋ยวนี้ทำงานหนักสองทุ่มสามทุ่มไม่เลิกที่พวกมึงถ่ายอะไรกันเยอะแยะวะโอ้ยอย่าไปทำนู่นทำ
ไง
ก็เนี่ย
ขี้
ช้ากว่าใครอ่ะ
เอาจริง
บางวันถ่ายถ่ายคลิปเดียวขี้ทำนู่นทำนี่โอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ก่อนก่อนจากบ้านมาก็ไงอาบน้ำแล้วถ่ายไป
เดินไปเด็ดกระถินบ้างเดินไปเก็บอะไรก็ไม่รู้แล้วก็กลับมา
ดึงเชงดึงเชงแล้วบอกโอ้โหมึงถ่ายนอน
ดังเขาหน่อยเล่นตัวอีกแล้ว
ตลกอะไรวะเนี่ย
ตลกเล่นตัวอีกแล้ว
บนบนบนถ่ายเสร็จช้าถ่ายเสร็จดึกแล้วบนทำอะไรเนี่ย
ขี้
เออช้า
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ยบอกบนไปหาเมียมึงช้าอย่างนั้นอย่างนี้
อ้าวก็ทำไมอ่ะ
ไปดิเดี๋ยวนี้เขาถ่ายอยู่เนี่ย
เอาจะไปก็ไปดิจะไปรอทำไมอ่ะ
ก็จะไปเล่นเป็นนรกอ่ะ
บ้าบอ
อะไร
หักค่าตัวดีกว่าวันนี้ไปเร็ว
ๆเสียงอะไรวะไอ้นี่เหรอ
ทำไมทำไมไอ้นี่ดูมีความสุขตอนอยู่นรก
เหมือนได้กลับเหมือนได้กลับบ้านเหมือนได้กลับบ้าน
อันนี้บาป
บาปสิพ่อนี่แม่พี่เอามือกุดๆอย่างงี้ดิ
นี่เล็บเริ่มไปแล้วเล็บ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือน
ไม่เคยตีนะ
บาปชอบแกล้งเพื่อน
พวกมึงทั้งหมด
อ่า
คือชีวิตมึงทำเฮียอะไรไม่ได้เลยนะกูบอกให้
ความใจ
กุดมือกุด
ทำไมนะ
แปลกๆนะ
โอเคไปบ้า
เฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลยตัดตัวหนึ่ง
ให้กูยืนทำไมเนี่ย
อันนี้บาปอะไรบาปอะไร
จากอะไรอ่ะ
อันนี้บาปอะไรอ่ะ
โอ้ยของกิน
อะไรอ่ะ
บาป
อ๋อพวกผีผีลงพุง
อ่า
ลงพุงแค่นี้นะ
ใช่ อันนี้คือคือน่าจะตกแบบชั้นเจ็ดชั้นแปดเลย
เออเนาะเพราะว่าเป็นตัวดำๆหมดเลย
ใช่ยับเยอะตกมาสูง
ไม่ละเขาไม่ขึ้นลิฟต์
โดดลงมาไงหักหมด
เนี่ย
โอ้
ดูไอ้กลัวยังเริ่มกลัวยังเริ่มกลัวยังจะเลิกเหล้ายัง
อุ้ย
จะเลิกยัง
กินอีกกินอีก
ไหนก็ต้องตกเลยว่ะ
เออไม่ทันแล้ว
พ่อมันไม่สลดกันเลยอ่ะ
แกนี่เล่นไม่เลิกนรกจะแดกกระบาล
ตายแล้วเยียว ปวดหัวหมดเลยอ่ะ
ไม่ทำไมดูแล้วไม่สลดกันเลยอ่ะนิดนึงก็ไม่ไม่เลยเหรอ
ยังไงก็ต้องลงอ่ะไอ้พวกที่พวกมึงที่ดูพวกกูอยู่เนี่ยอย่าให้กูเจอหน้าพวกมึงข้างล่างนะแล้วบอกพี่ครับ เอฟ ซี ครับพี่ ด่าถามเรื่องอะไร
ทุกคนเยียวมีกิจกรรมให้เล่น
อะไรอ่ะ
ไปหาบาปสำหรับคนที่ชอบกินซอยจุมาเร็ว
ๆมีเหรอมันจะมีที่ไหน
บาปคนกินของดิบ
กินซอยจุก็ตกนรกเหรอวะ
เนี่ยพี่หน่องหาเจอแล้วเนี่ย
อะไรเอ่ย
เนี่ยบาปชอบกินซอยจุ
วัว
นี่ เขาบอกว่าคนโกรธมีผิวพรรณเศร้าหมอง
โห
โกรธใครอ่ะ โกรธใคร
โกรธกูแหละดูแล้วพ่นสีหัวเขาสีชมพู
ใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยตอนเด็กๆมาเอาจริงนะตอนเด็กมากลัวนะ
ทุกวันนี้
มวนท้องเลยมาแบบ
เหรอ ทำไมปวดท้องไม่ไปห้องน้ำล่ะ
กลัวโรคอะไรเงี้ยกลัวไม่อยากเป็นอย่างนี้เลย
ทุกวันนี้เป็นไง
กลับไปเป็นคนดีเลย
คุณพ่อครับ
กลับมาเป็น
แม่ครับ
ขโมยหนังโป๊พ่อไปขายเลย
แล้วต้องโดนหยอดน้ำกระทะทองแดง
เออใช่
หยอดน้ำกะทิอย่างงี้
ต้มขม ต้มขมต้มขมอยู่
กินต้มขมทั้งวันโอ้ยเจอมาครับไปกินต้มขม
กินต้มขมทั้งวัน
กินขี้เพี้ย
ชอบเลย
ทรมาน
ขี้เพี้ยสด
แน่
โอ้โห
ตักยัดปาก
ของมัก
นี่คือคุณทำอะไรไว้เนี่ยคุณลงไปคุณต้องเจอ
เฮ้ยมาตลกมันตลกขนาดนี้ได้เลยเหรอ
นี่ไงเป็ดรีดไถเงินพ่อแม่นั่นไงเป็ดรีดไถเงินพ่อแม่นั่นไง
มีเป็ดรีดไถเงินลูกไหม
มีไหมพ่อ ในนี้คงไม่มีหรอก
ใครมาเดินที่นี่แล้วรอดข้อไหนบ้างดีกว่า
ใช่ไม่มีเลย
คนเราก็ต้องมีบาปกรรมต่างๆไป
ใช่
ตรงนี้อย่าแซวนะตรงนี้อย่าเล่นนะ ไหว้ก่อน
อันนี้เจ้าแม่เนื้อทอง
เจ้าแม่อะไรอ่ะ
เจ้าพ่อทองคำ
วันนี้เราพลาดนะครับเราจองโรงแรมถูกมาได้พลาดเราโดนโกงกันเป็นคลิปโดนโกงแทนเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าเรามีใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ต่อไป
ไม่ไม่ไม่โดนหลอกแน่นอนเราต้องเราต้องเริ่ม
ไปสิงห์บุรีได้ไหมสิงห์บุรีไม่หลอกแน่นอน
อันนั้นห้าสิบบาท
เคยผ่านผมเคยผ่าน
ใช่
โอเคเจอทริปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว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 บ๊ายบาย